ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
ปาฏิหาริย์ฌานอภิญญาหลวงพ่อคง พระอุปัชฌาย์คง ธรรมโชโต หรือ หลวงพ่อคงธรรมโชโต อดีตเจ้าอาวาสวัดบางกะพ้อม อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงรูปหนึ่งในอดีต ได้รับความนิยมเป็นอันดับสอง รองจากหลวงพ่อแก้ว วัดพวงมาลัย เหรียญที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือ เหรียญทองแดง เป็นเหรียญยอดนิยมอันดับที่ 4 ของชุดเบญจภาคี เหรียญที่มีราคาสูงและหายากยิ่ง รองลงมาคือ เหรียญรุ่นป่าตาล ปีพุทธศักราช 2486 เนื้อเงินลงยา ที่มีประสบการณ์สูงส่ง ขนาดมีดปาดตาลที่คมกริบยังไม่ระคายผิว หลวงพ่อคงธรรมโชโต ท่านเกิดเมื่อวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2407 ณ ตำบลบางสำโรง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม โยมบิดาชื่อเกต โยมมารดาชื่อนางทองอยู่ นามสกุลเดิมคือจันประเสริฐ เล่ากันว่าท่านเกิดในเรือนแพ ซึ่งเรือนหลังนี้มีอาถรรพ์ คือถ้าใครถือกำเนิดในห้องเล็กที่ใต้เรือน จะต้องเป็นผู้ชาย และครองเพศเป็นพระตลอดชีวิต ซึ่งหลวงพ่อทิม วัดเหมืองใหม่ ก็เกิดในเรือนนี้เช่นเดียวกัน ก่อนหน้าหลวงพ่อทิมก็มีคนเกิดในเรือนหลังนี้ ซึ่งดำรงอยู่ในสมณเพศตลอดชีวิตเช่นเดียวกัน ต่อมาโยมบิดามารดาของหลวงพ่อคง ได้ซื้อเรือนนี้มาอีกทอดหนึ่ง พออายุได้ 12 ปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณร เพื่อเล่าเรียนอักษรไทยและขอม ต่อมาเมื่อมีอายุ 19 ปี ท่านได้ลาสิกขาบท เพื่อไปช่วยบิดาและมารดาของท่าน ประกอบอาชีพ ครั้นเมื่ออายุครบ 20 ปีโดยบริบูรณ์ ท่านได้อุปสมบท ณ วัดเหมืองใหม่ เมื่อวันศุกร์ขึ้น 6 ค่ำ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2427 โดยพระอาจารย์ด้วง เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการจุ้ย เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการทิม วัดเหมืองใหม่ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ พร้อมพระในที่ประชุมสงฆ์ 25 รูป เมื่ออุปสมบทแล้ว ได้รับฉายาทางธรรมว่าธรรมโชโต แปลว่าผู้รุ่งเรืองในธรรม โดยปกติแล้ว พระภิกษุที่จะไปรุกขมูลหรือธุดงค์ จะมาลาหลวงพ่อคง ก่อนออกเดินทาง และขอให้ท่านคุมให้ การคุมของหลวงพ่อคง คงไม่ใช่การไปร่วมในคณะแต่อย่างใด หากแต่คุมอยู่ที่วัดบางกะพ้อม ด้วยอำนาจจิต อำนาจฌาน คราวหนึ่งพระภิกษุม้วน พร้อมด้วยพระภิกษุรูปอื่นๆ อีกประมาณ 40 รูป มาขอลาท่านไปธุดงค์ที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยพระภิกษุม้วนเป็นหัวหน้าควบคุมในการธุดงค์คราวนั้น เมื่อพระภิกษุม้วนเดินทางไปแล้ว วันหนึ่ง เวลาประมาณบ่ายโมง ขณะที่หลวงพ่อคงรับแขกอยู่ ท่านหลับตาสักครู่หนึ่ง แล้วเอามือตบกระดานที่นั่ง 4-5 ครั้ง ผู้ใหญ่บ้านทรัพย์ ซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆ ถามท่านขึ้นว่า หลวงพ่อไล่อะไร หลวงพ่อคงตอบว่า พระลุกขมูลสายคุณม้วน ไปปักกลดเมืองกาญ ควายป่า50 กว่าตัว กำลังวิ่งมาทางกลดที่ปักไว้ ถ้าไม่ช่วย กลดก็พัง สิ่งของก็เสียหาย และจะได้รับอันตรายด้วย เมื่อพระภิกษุม้วนพร้อมด้วยคณะ ได้เดินทางกลับจากธุดงค์ และมานมัสการหลวงพ่อคง และเล่าให้ฟังว่า ตอนอยู่เมืองกาญไปปักกลดผิดที่ ควายป่าวิ่งเข้ามาใกล้เกือบจะถึงกลดแล้ว ได้ยินเสียงเปรี้ยงเปรี้ยง 4-5 ครั้ง ควายป่าเลยชะงักแยกไปทางอื่น ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเสียงอะไร ออกธุดงค์หลายครั้ง เพิ่งเคยได้ยินคราวนี้ พวกที่วัดรู้เรื่องนี้มาก่อน จึงเล่าให้ฟังว่า หลวงพ่อคงตบกระดานที่นั่งอยู่ที่วัด บอกว่าควายมันจะพังกลดท่านม้วน พระภิกษุม้วนและพระที่ร่วมธุดงค์จึงกราบขอบพระคุณหลวงพ่อคง อีกเรื่องหนึ่งที่ผู้อุปสมบทมักมาขอบวชและลาสิกขากับหลวงพ่อคงกันมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาจะสึก เพราะน้ำมนต์ของหลวงพ่อคงศักดิ์สิทธิ์ และท่านมีวาจาสิทธิ์ เมื่อละจากเพศบรรพชิตไปแล้ว ออกไปประกอบอาชีพจะได้มีความสุขความเจริญ ในการสึกนั้น หลวงพ่อคงจะต้องทำมงคลไว้ล่วงหน้า เท่ากับจำนวนพระที่มาขอสึกเสมอไม่ขาดไม่เกิน คราวหนึ่ง มีคนไปนับมงคลที่ท่านทำไว้ มีจำนวน 22 มงคล แต่พระที่จะสึกในวันนั้น เท่าที่ทราบมีเพียง 18 รูป เลยเข้าใจว่าท่านหลง พอใกล้เลิกสึก พระที่จะสึกก็คงมีอยู่เท่าเดิม พวกศิษย์ก็นึกว่าหลวงพ่อคงหลงแล้ว พอใกล้ถึงเวลาจะสึกจริง คือเวลาประมาณ 4 ทุ่ม มีพระมาอีก 4 รูป เท่ากับจำนวนมงคลที่ท่านทำไว้พอดี พระที่มาใหม่บอกว่า เอาเรือมาไม่ได้ เพราะน้ำแห้ง ต้องเดินมาจึงช้า และโยมที่ตามมาด้วยบอกว่า พระทั้ง4รูปตกลงใจจะสึกเย็นนั้นเอง จึงไม่ได้มาบอกล่วงหน้า พอตัดสินใจสึกก็เดินทางมา หลวงพ่อคงธรรมโชโต ท่านได้อาพาธด้วยโรคชรา เนื่องจากว่าท่านมีงานอยู่หลายอย่างต้องทำ เพราะเป็นกิจของสงฆ์ ทั้งผลงานการสร้างพระพุทธรูป การสร้างวัตถุมงคล จึงทำให้ท่านไม่ได้มีเวลาพักผ่อน จนภายหลังเป็นเจ้าอาวาสบริหารวัดรับภาระมากแล้ว ในเดือน 4 ของทุกๆปี ท่านจะไปปักกลดในป่าช้าข้างวัด เป็นเวลาราว1 เดือน เรียกกันว่า รุกขมูลข้างวัด โดยถือว่าเป็นการชำระจิตใจให้สะอาด หลังจากมายุ่งกับเรื่องทางโลกเกือบทั้งปี วันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2485 ขณะท่านนั่งร้านเพื่อตกแต่งพระโขนง พระประธานองค์ใหม่ เมื่อท่านสวมพระเกศพระประธานเสร็จ ท่านก็เกิดเป็นลม แต่ก็มีสติดี เอามือประสานในท่านั่งสมาธิจนหมดลมถึงแก่มรณภาพในอาการอันสงบ สมกับเป็นผู้ฝึกจิตมาดีแล้ว ศิษย์เห็นท่านนั่งอยู่นาน จึงประคองร่างลงมาจากร่างร้าน จึงรู้ว่าท่านมรณภาพแล้ว รวมอายุได้ 78 ปี 58 พรรษา